สวัสดีครับ กลุ่มเรากลุ่มสลังเฮโย วันนี้เราจะมานำเสนอร่องน้ำปันสุขเชิญทุกคนรับชมรับฟังได้เลยครับ
แต่มันคงเป็นไปบ่ได้ คนก็ชอบมันคงสู้ไผบ่ได้ ก็อ้ายเป็นคนแบบนี้เป็นคนบ่ดีบ่สมศักดิ์ศรีกับคนดีๆจังเจ้าไอ้มันบ้านนอกบ่ทันสมัยคือไผอ้ายคงสู้เขาบ่ได้ดอก เทียบกับเขาบ่ได้ดอกไอ้มันกระจอกกะโหลกกะลาเกินคำบรรยายบ่หล่อหน้าตาบ่ดีหน้าดำปีปีคือจังขี้ถ่านบ่คือเขาดอกคนนี้โอ้ยอ้ายคงสู้เขาบ่ได้ดอก เทียบกับเขาบ่ได้ดอกผิดที่อ้ายนี่ล่ะที่มันเป็นคนกล้าจอ
ขอบใจเด้อที่มาเฮ็ดให้เพ้อคิดว่าเฮาเป็นคนสำคัญ แต่ความจริงมันก็พอส่ำนั้นเฮาก็แค่แค่คนทั่วไป
ใส่เพลงใส่เพลงครับ
คุยจบก็ลบทิ่มเขาบ่ได้เสียดายเฮาก็เก็บเอามาปลื้มอ่านไปยิ้มไป
นอนน้อยอะเสีย กูไม่รู้เรื่องเลย
ขอบใจเด้อที่เฮ็ดให้เฮานั่งไห้โดยที่โตบ่ได้คิดหยัง